ที่กาญจนาเบิกตัวช่วยให้เราไปหาพี่นิดกรรมการชุมชน ซึ่งอยู่ที่สำนักงานล่ะครับ คลำทางกันอยู่สักพักก็มาถึง แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีใครอัยู่
สวัสดีคร บ
แต่ว่าไม่นานก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากทางด้านหลังล่ะครับ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เต้ย
สวัสดีครับ
จัน
สวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ย
โชคดีที่พี่นิดเป็นแฟนรายการ เราจึงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมากนัก และเธอก็ช่วยหาข้อมูลให้ทีมงานอย่างเต็มที่เลยครับ
อยู่ซอยไหนเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เต้ยตะกี้เจ้ยเข้าไปเจอสองพันเจ็ดนู่นน่ะ
ในปั๊มหรือเปล่า ปีไอ้แฟ้มพี่เขาเอาไปตะกี้ที่เอง
อ๋อ
นั่งก่อนน้องเต้นนั่งก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
แต่พี่ยังกดไลค์ตลอดเลยนะ
ดีแล้ว น่ารักมากเลย
พี่มานี่เร็วน้องเต้ยจานมานี่เอฟ
สวัสดีครับ
ซี เอฟ ซีเอฟ ซี เยอะ
รบกวนหน่อย
พี่แหม่มรู้ไหม สิบ ห้าเนี่ย เขามาตามหา บ้านเลขที่เนี้ยอยู่ตรงไหนก่อน
ตอนนี้มีการคาดคะเนกันเกิดขึ้นว่าต้องอยู่ซอยสิบหกแน่นอน
สองศูนย์ มันน่าจะอยู่ซอยสิบหก
เพราะพี่เขาอยู่อยู่ซอยสิบเจ็ดไง
ตะกี้สิบเจ็ดไม่มี
อ๋อครับผม
หลังจากได้ข้อสรุปพี่นิดและพี่แหม่มก็พาเราไปตามหาบ้านหลังเป้าหมายที่อาจจะเป็นบ้านอาของนชต้นนะครับ หลงทางกันอยู่สักพักก็ไล่ตามหาบ้านเลขที่จนมาถึงเป้าหมายในที่สุด
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
สองสองหนึ่งสี่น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 ี่ อ๋อ
สวัสดีค่ะเต้ยจันมาเยี่ยม
สวัสดีครับ
ตามหาคน
มีอยู่บ้านหลังนี้ไหมจ๊ะ อ๋อสวัสดี อีเต้ยอีจันนะครับ <laughs> เจอแล้วตกใจ อีเต้ยอีจันเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อต้น ขอให้ทางรายการช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย เต้ยไปหาเขามาที่อ่างทอง และเขาบอกว่า คุณอาเคยไปเจอคุณแม่มาก่อน ที่ตลิ่งชันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผม เขาก็เลยฝากเต้ยมาถามหา
ไปเขาไม่ได้บอกไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่เจอกัน
หรอ ไม่ได้ติดต่อกันเลยหรอ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า